ปลาตะเพียนครับพี่น้องได้มามื้อเช้านี่ครับ ไปดักกุ้ง ปลาตะเพียนเขาฝูงหนึ่ง <laughs> ผมว่าจะเอามาเฮ็ดปลาส้มครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมขออนุญาตคั่วบังให้เรียบร้อยก่อนครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับตัวหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> ขีบบตัดออกนะครับเอาไว้อย่างนี้แหละ คั่วเรียบร้อยแล้วทำความสะอาดแล้ว ขั้นตอนต่อไปเฮากะมาแช่น้ำเกลือไว้ครับพี่น้องครับ เกลือลงเลยครับแบบเข้มข้นเลย ให้น้ำเกลือมันท่วมโตมันนะครับ แช่ไว้แบบนี้แหละครับพี่น้องสองชั่วโมงเดี๋ยวสองชั่วโมงเดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับพี่น้อง สองชั่วโมงแล้วครับพี่น้องเฮากะมาล้างออกครับ ขั้นตอนต่อไปก็เอามาแช่น้ำข้าวม่าไว้ครับพี่น้อง น้ำข้าวม่าหรือน้ำซาวข้าวนั่นนะครับพี่น้อง เฮามาแช่ไว้ หนึ่งชั่วโมงครับ ช่วงที่กำลังหมักปลาอยู่เฮาก็มาโขลกกระเทียมถ่าเลยครับพี่น้อง อันนี้คือปลาเฮาที่แช่น้ำข้าวม่าไว้ครับพี่น้องครบหนึ่งชั่วโมงเลยก็เทน้ำออกครับ เอากระเทียมที่เฮาตำไว้ใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง แล้วก็คลุกให้เข้ากันเลยครับพี่น้องกับปลา ปรุงรสด้วยผงชูรสครับพี่น้องครับ ข้าวเหนียวครับพี่น้องใส่หลายในจักหน่อยผมมัก <laughs> ยัดเข้าไปในท้องมัน คักหลาย โอ้ต้มไก่ต่อซะเนาะบัดนี้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่กระปุกหรือว่าเอาใส่ถุง เอาไว้จักมือสองมือครับเอามาทอดกินได้เลยครับพี่น้อง นี่ เอาแก้ว อีกสองสามมือครับค่อยมาซิม สำหรับมื้อนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับพี่น้องสวัสดีครับผม อ่ะพอได้ไปเลย